ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ขีดเส้น หนึ่ง เดือนชัยวัฒน์ฮึ่มสปก.ต้องถอนหมุดบินนะครับรุกป่าออกทั่วประเทศนะครับก็อันนี้ก็เติมป้องบอกนะครับว่านะคุณชัยวัฒน์นะครับออกมาบอกกับสปก.แล้วนะครับว่าจะเดินหน้าชนในเรื่องนี้และก็ให้สปก.นะครับถอนหมุดนะครับถอนหมุดบินเนี่ยที่รุกป่านะครับทั่วประเทศไม่ใช่แค่ที่เขาใหญ่นะครับที่รุกป่าทั่วประเทศเนี่ยออกทั้งหมดด้วยนะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆอันนี้เป็นเขตอุทยานเป็นเขตป่านะครับเป็นพื้นที่หน่วยงานราชการที่มีเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานนั้นออกมาลุยกับเรื่องนี้ออกมาปกป้องในเรื่องนี้แต่คำถามที่ประชาชนอย่างผมและผมเชื่อว่าประชาชนหลายๆคนก็ต้องตั้งคำถามแบบผมแน่นอนนั่นก็คือว่าที่ดินที่สปก.ออกทั้งหมดนะครับที่เอาไปเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นที่ธนารักษ์หรือว่าที่อะไรก็แล้วแต่นะครับที่สปก.เอาไปออกเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยให้เกษตรกรไปทำมาหากินจริงหรือเปล่า ให้ชาวบ้านไปทำมาหากินหรือเปล่าหรือนะครับมีนอมินีหรือเปล่าหรือว่าเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนหรือเปล่าใช้ช่องทางในการออกเอกสารสิทธิ์ของสปก.เนี่ยนะครับนะทั่วประเทศเนี่ยออกให้กับกลุ่มนายทุนหรือเปล่ามีขบวนการแบบนี้อีกหรือเปล่าแต่เพราะเหตุการณ์นี้มันไปทับที่เขาใหญ่มันไปบุกรุกป่าจึงมีเจ้าหน้าที่นะครับรัฐด้วยกันเนี่ยออกมาเปิดเผยออกมาเปิดโปงออกมานี่แต่เป็นพื้นที่ทั่วไปที่สามารถนะครับออกเป็นสปก.ได้ที่ออกไปให้ประชาชนทำมาหากินได้นี่แหละออกไปให้ประชาชนนะครับที่ไม่มีที่จะทำมาหากินทำได้แต่สุดท้ายแล้วมันไม่ได้ออกให้ประชาชนหรือเปล่าที่เหล่านั้น มันโดนขบวนการแบบนี้ออกให้กับกลุ่มนายทุนหรือเปล่าสุดท้ายแล้วที่สปก.ทั้งหมดที่ออกเนี่ยมันไม่ได้ไปอยู่กับชาวบ้าน ชาวบ้านได้ได้ที่พวกเหล่านี้ไปทำมาหากินสักกี่คน นะครับสักกี่คน หรือสุดท้ายแล้ว ที่สปก.ออกทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ที่ทั้งหมดไปอยู่กับนายทุนหมดเรียบร้อยแล้วเพราะอย่าลืมนะครับการออกสปก.เมื่อครอบครองครบก็สามารถออกโฉนดได้และออกโฉนดนะครับก็ไปอยู่ในมือของ ของพวกนายทุนหรือเปล่าอย่างที่เราทราบตอนนี้นายทุนบางบางเจ้านะครับครอบครองถึง หกพัน ไร่ สามพัน ไร่ สองพัน ไร่ พัน ไร่โอ้โหครอบครองกันอย่างมหาศาลถามว่านายทุนเหล่านี้ถ้าไม่ใช้ขบวนการนะครับในการออกเอกสารสิทธิ์ให้กับประชาชนทั่วไปมาถือเป็นนอมินีแล้วสุดท้ายเนี่ยถึงจะแปรผันเป็นขบวนการที่ออกไปหานายทุนจะทำได้ยังไงนะครับแน่นอนครับว่าวันนี้ประชาชนอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกรรมาธิการนะครับกรรมาธิการที่ดินของพรรคก้าวไกลที่นั่งเป็น กรรมาธิการอยู่ตอนนี้นะครับช่วยทำการตรวจสอบสปก.นะครับทั่วประเทศว่ามีการออกเอกสารเหล่านี้นะครับถูกต้องเป็นไปตามระเบียบออกให้กับประชาชนนะครับชาวบ้านได้ไปทำมาหากินหรือออกให้นะครับกับพวกนายทุนเป็นขบวนการ นะเป็นขบวนการที่เอื้อกับนายทุนหรือเปล่าทั่วประเทศมีแบบนี้เท่าไหร่แน่นอนครับถ้าเป็นที่ป่าอุทยานนะครับหรืออะไรเงี้ยมีเจ้าหน้าที่ที่ออกมาช่วยแบบนี้แน่นอนครับว่าเขาจะช่วยกันแต่ถามว่าถ้าเป็นพื้นที่ปกติธรรมดาที่ไม่มีหน่วยงานเหล่านี้อยู่เนี่ยแล้วออกให้กับพวกนายทุนตรงเนี้ยถ้าไม่ทำการตรวจสอบสุดท้ายที่ทั้งหมดที่เป็นสมบัติของแผ่นดินที่จุดประสงค์ต้องการจะแบ่งให้กับประชาชนชาวบ้านไปใช้ทำมาหากินไปใช้เป็นพื้นที่ในการทำมาหากินของตัวเอง กลับตกเป็นของนายทุนหรือเปล่า อันนี้ต้องตรวจสอบเพราะเป็นคำถามที่ประชาชนอย่างผมและผมเชื่อว่าประชาชนหลายๆคนต้องการให้ตรวจสอบเรื่องนี้ว่าการออกสปก.ทั่วประเทศเนี่ยถูกต้องหรือเปล่าตามระเบียบหรือเปล่ามีการเอื้อให้กับนายทุนเหล่านี้หรือเปล่าก็ขอให้กรรมาธิการที่ดินทำการตรวจสอบเพราะปกติแล้วนะครับกรรมาธิการด้านการตรวจสอบเนี่ยถ้าเป็นของพรรคก้าวไกลเวลามีประเด็นต่างๆเนี่ยจะออกมา action จะออกมาลุยอย่างดีแต่ทำไมครั้งนี้เรื่องของสปก.ทำไมกรรมาธิการที่ดินเงียบนิ่งเฉยเป็นแน่แท้อย่างที่บอกว่าทนายอั๋นเตรียมที่จะไปยื่นเรื่องนี้ให้ทำการตรวจสอบนะครับประชาชนทุกคนต้องช่วยกันติดตามเรื่องนี้ติดตามทวงถามอย่าให้ผืนแผ่นดินของประเทศตกไปอยู่เป็นของพวกนายทุนนะครับเท่านั้นนะครับมันสมควรจะนะครับสปก.เนี่ยน่าจะเป็น นะครับประชาชนชาวบ้านที่เอาไปทำมาหากินกันคนละสักสิบไร่ห้าไร่สิบไร่ก็น่าจะเพียงพอแล้วแล้วทำไมห้าสิบไร่เพื่ออะไรห้าสิบไร่นี้ต่อคนนะครับไม่ใช่ต่อบ้านนะแต่ตามข้อมูลออกมาบ้านเดียวนะครับแม่ถือเอาไว้ครองไว้ห้าสิบจะให้ลูกไปถืออีกห้าสิบโอ้โหอะไรกันเนี่ยนะครับตกลงแล้วเอาเพื่อทำมาหากินเนี่ยห้าไร่สิบไร่ถ้าเป็นประชาชนชาวบ้านธรรมดาผมบอกเลยห้าไร่สิบไร่ก็เพียงพอแล้วแต่วันนี้มันเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มนายทุนเหล่านี้หรือเปล่าและทำเป็นขบวนการหรือเปล่านะครับที่สำคัญนะครับไม่มีหรอกครับที่นายทุนจะทำได้เองนอกจากมีข้าราชการนะครับเข้าไปช่วยเหลือเข้าไปสนับสนุนและต้องมีข้าราชการระดับสูงระดับใหญ่มีนักการเมืองนะครับหรือผู้มีอิทธิพลเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยอย่างแน่นอนต้องตรวจสอบเรื่องนี้ครับ ขีดเส้นหนึ่งเดือนชัยวัฒน์ฮึ่มนะครับสปก.ต้องถอนหมุดบินลุกป่าออกทั่วประเทศ ชัยวัฒน์เคลื่อนไหวหนักนะครับกล้าวนะครับให้เวลาหนึ่งเดือนสปก.ต้องถอนหมุดที่บินโผล่ในพื้นที่ป่าออกทั้งหมดหากไม่ทำจะเดินหน้าเอาผิดสปก.ทุกจังหวัดเด็ดขาดเมื่อวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรผอ.สำนักอุทยานแห่งชาติกรมอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่และพันธุ์พืชเปิดเผยถึงกรณีข้อพิพาทการออกโฉนดสปก.จังหวัดนครราชสีมารุกล้ำเข้าไปในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่บริเวณบ้านเหวปากกั้งหมู่ที่สิบตำบลหมูสีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาว่าหมุดสปก.ที่อยู่ในเขตป่าอนุรักษ์ทั้งหมดที่มีคำสั่งให้เพิกถอนออกมาแล้วนั้นก็ต้องมีหนังสือและต้องรีบถอนส่วนตัวขอเวลาขอส่วนตัว ขอให้เวลาหนึ่งเดือนหรือไม่อย่างนั้นต้องมีเอกสารยกเลิกออกนะครับ เอกสารสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ที่ออกทับพื้นที่ป่าให้ชัดเจนถ้าไม่ทำจะแจ้งความดำเนินคดีสปกทุกจังหวัดแน่นอนนะครับคำถามคือถ้าถอนออกไปแล้วไม่ดำเนินคดีคนเหล่านี้นะครับประชาชนอย่างผมก็ไม่เห็นด้วยครับและไม่โอเค คนที่กระทำความผิดไปแล้วนะครับนะครับแล้วหยุดนะครับยกเลิกไม่มีความผิดแล้วเหรอครับคนไหนที่กระทำความผิดก็ต้องดำเนินคดีจะปล่อยเอาไว้ได้ยังไงครับในเมื่อกระทำความผิดแล้วนะครับทำลายแล้วพื้นป่าที่โดนทำลายไปนะใครรับผิดชอบพื้นป่าที่โดนทำลายไปทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่เพราะฉะนั้น ถึงแม้กระทั่งถอนไปแล้วนะครับก็ต้องเอาผิดด้วย เพราะวันนี้กรมอุทยานจับผู้กระทำความผิดไว้ในจุดที่เป็นพื้นที่ของอุทยานก่อนจะกลายเป็นพื้นที่ว่างเปล่าแล้วมีคนเข้ามาทำสิ่งปลูกสร้างเจ้าหน้าที่ก็ต้องจับกุมดำเนินคดีนายชัยวัฒน์กล่าว ผู้สื่อข่าวรายงานว่าทั้งนี้ตั้งแต่เกิดเรื่องสปกนะครับโคราชไม่เคยให้ข้อมูลที่แท้จริงว่าในพื้นที่พิพาทรอบอุทยานเขาใหญ่มีการออกสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ไปแล้วกี่แปลงและมีการทำรูปแปลงไปแล้วกี่แปลงทำให้จนถึงเวลานี้หากตามคำหากตามคำสั่งร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรที่ให้เพิกถอนการออกนะครับสปกเพื่อมาทำเป็นแนวกันชนหรือบัสโซนนั้นจะเปล่าประโยชน์เพราะถ้าไม่รู้ว่ามีพื้นที่เท่าไหร่และนำมาทำเป็นแนวป่ากันชนจะรู้ได้อย่างไรว่าสปกเพิกถอนหมุดพิพาทออกไปหมดแล้วหรือยังนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลและก็อย่างที่บอกว่าไอ้การทำแบบนี้มันเป็นการสงบหรือเปล่าและเป็นนี้เปล่าแล้วพอเวลาผ่านไประยะเวลาผ่านไปก็ทำการเหมือนเดิมหรือเปล่าออกเอกสารสิทธิ์แบบนี้อีกหรือเปล่าคำถามคือวันนี้การออกเอกสารสิทธิ์สปกทำให้พื้นป่าเสียหายใครต้องรับผิดชอบ ถูกต้องไหมครับพื้นป่าเสียหายเนี่ยใครต้องรับผิดชอบและทั้งหมดมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับลองคิดดูนะครับถ้าเป็นประชาชนลองฟังดูนะครับการออกสปกเงื่อนไขก็คือว่านะประชาชนที่มีรายได้ปีละไม่ถึง สามหมื่น บาท ปีละไม่ถึง สามหมื่น บาทต่อคนต่อปีนะครับปีละไม่ถึง สามหมื่น บาทต่อคนต่อปีเนี่ยนะครับถึงจะมีสิทธิ์ได้รับที่ดินสปกแต่คนที่ได้รับที่ดินสปกเนี่ยนะครับมีทั้งรถไถรถแมคโครรถโอเข้าไปทำนะครับเข้าไปไถเข้าไปไอ้นี่ได้เอาเงินมาจากไหนครับถามหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นมันเห็นชัดๆอยู่แล้วว่าเงื่อนไขที่สปกออกให้ไม่ได้เป็นชาวบ้านนะครับที่เข้าเงื่อนไขแน่นอนเพราะกลุ่มชาวบ้านไม่มีปัญญาหรอกครับถูกปะฮะถ้าชาวบ้านก็ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่มีอยู่นะครับจะใช้รถแมคโครจะใช้รถไถจะใช้ไอ้นี้เข้าไปปรับปรุงเนี่ย มันเป็นไปได้หรอครับ ตรรกะง่ายๆครับคิดง่ายๆในเรื่องแค่นี้เพราะฉะนั้นวันนี้การออกสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง นะครับทับที่นะครับของกรมป่าไม้ทับที่อุทยานอะไรอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่คำถามคือพื้นที่ปกติที่เป็นพื้นที่นะครับที่จะออกเป็นสปกได้แล้วให้ประชาชนไปทำมาหากิน ประชาชนไปทำเกษตรกรพื้นที่เหล่านี้นะครับต้องตรวจสอบย้อนหลังไปเลยครับว่ามีการออกโดยชอบหรือเปล่ามีการทุจริตหรือเปล่ามีพิรุธอะไรหรือเปล่าและที่เหล่านั้นตอนนี้ยังเป็นของชาวบ้านจริงๆหรือเป็นของนายทุนหรือสุดท้ายแล้วที่เหล่านั้นเดี๋ยวนี้นะเป็นการก่อสร้างนะรีสอร์ทเป็นการก่อสร้างอาคารไปแล้วนะครับไม่ได้เป็นที่เกษตรกรแล้วหรือเปล่านี่คือสิ่งที่ประชาชนอย่างผมสงสัยและตั้งคำถามและผมก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาช่วยกันวิพากษ์วิจารณ์มาช่วยกันตั้งคำถามนะครับส่งข้อมูลในข้อพิรุธเหล่านี้มานะครับเราทุกคนประชาชนต้องช่วยกันเราหวังพึ่งพวกนักการเมืองไม่ได้เราหวังพึ่งเพื่อพวกข้าราชการไม่ได้เพราะพวกนี้รวมหัวกันโกงกินรวมหัวกันทุจริตนะครับเพราะฉะนั้นเราในฐานะประชาชนต้องช่วยกันออกมาวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์นะครับและก็ตั้งคำถามนะครับอย่าให้เรื่องนี้เงียบอย่าให้เรื่องนี้หายไปเพราะมีขบวนการที่กำลังจะรวมหัวกันเอื้อผลประโยชน์แล้วทำให้เรื่องเงียบมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ